เริ่มเลยค่ะ
หลังทำทันทีค่ะดูความแตกต่างได้เลยค่ะ นี่นะคะข้างนี้ทำแล้วค่ะ
ใช่
อีกข้างนึงยังไม่ได้ทำค่ะ คุณหมอร้อยไหมมือเบามากจริงๆเลือดใต้ตาด้วยแล้วก็ ร่องแก้มด้วย พนักงานที่นี่ก็คือแบบสุดยอดบริการประทับใจคุณหมอน่ารักมากแถมโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายอยากให้ทุกคนมาค่ะอทิตาคลินิก
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าข้างนี้นะคะทำเสร็จแล้วค่ะต้องขอบคุณนะคะที่คนไข้นะคะบินมาไกลมากนะคะเพื่อมารับการรักษาที่อทิตาคลินิกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากค่ะคุณหมอร้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังคิดตัดสินใจคนไข้ดูรีวิวหมอมากี่ปีแล้วนะคะ
สองปีเต็มค่ะ
สองปีเต็มนะคะบอกเหตุผลว่าดูมาแล้วเนี่ยคลินิกมันมีให้เลือกเยอะมากทำไมถึงเลือกมาที่เรานะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณหมอหนูมั่นใจในตัวคุณหมอด้วยเพราะคุณหมอเอ่อเป็นอาจารย์ร้อยไหม อีกอย่างหนึ่งคือหนูประทับใจที่ว่าคุณหมอเปิดคลินิกแบบยาวนานมากแล้วก็เป็นมืออาชีพจริงๆค่ะ
ค่ะแล้วพอมาทำไปแล้วข้างหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกแบบ เหมือนกับเราได้ได้หน้าใหม่ข้างหน้าเลยอะค่ะจริงๆค่ะ
ดีใจเลยนะคะ
ดีใจดีใจ happy เลย
เพื่อนๆทางบ้านจะเห็นนะคะว่าตอนนี้นะคะเราทำหน้าแค่ข้างเดียวก่อนเดี๋ยวลองไม่ยิ้มให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะจะเห็นว่าหน้าข้างนี้ค่ะจะดูเล็กกระชับแล้วก็เข้ารูปมากกว่าหน้าข้างนี้นะคะให้ดูหน้าข้างที่ยังไม่ได้ทำก่อนจะเห็นรอยบุบนะคะแล้วก็แก้มหย่อนคล้อยที่คนไข้ไม่พอใจตรงจุดนี้คนไข้รู้สึกตรงนี้ทำให้ใบหน้าเนี่ยยังสวยงามไม่เข้ารูปซึ่งสามารถสวยมากขึ้นได้อีกเพื่อนๆทางบ้านอาจจะคิดว่าในใบหน้าของคนไข้ท่านนี้นะคะหน้าแทบไม่หย่อนเลยนะคะแล้วก็ร่องลึกก็ไม่ได้เยอะมากมาร้อยไหมทำไมนะคะการร้อยไหมเนี่ยหมอให้เป็นความรู้เลยนะคะว่าการร้อยไหมเนี่ยมันช่วยในเรื่องของความเฟิร์มกระชับแล้วก็ช่วยปรับโครงสร้างหน้าที่สวยแล้วให้สวยมากขึ้นได้อีกนะคะไม่ใช่ว่าจะต้องรอให้ใบหน้าเนี่ยห้อยหย่อนคล้อยมากๆแล้วถึงจะเริ่มทำการรักษาในปัจจุบันนะคะเราสามารถเริ่มรักษาตั้งแต่ใบหน้าเนี่ยหย่อนคล้อยเพียงเล็กน้อยนะคะและเราก็ปรับโครงสร้างให้เป็นไปในแบบที่คนไข้ต้องการได้เลยนะคะจะเห็นว่าใบหน้าสองข้างเนี่ยต่างกันทันทีและเป็นไปในแบบที่คนไข้ต้องการในเคสนี้นะคะคนไข้ต้องการให้หมอยกพวงแก้มจัดแนวจอลายแล้วก็เอาโครงหน้าแบบสายแนวฝรั่งนิดนึงใช่ไหมคะ โดยที่เอาความเป็นธรรมชาติเป็นหลักด้วย ก็คือไม่ต้องให้ยกเวอร์ แล้วก็ไม่ให้หน้าดูแปลก ทุกอย่างต้องอิงอยู่บนความเป็นธรรมชาติ พวงแก้มของคนไข้จะถูกยกขึ้นในองศาที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ช่วงร่องน้ำหมากแนว jawline ของคนไข้จะถูกปรับแต่งให้ดูสวยแล้วก็ดูเข้ารูปแบบธรรมชาติ เพราะว่าโจทย์ตั้งต้นของคนไข้ก็คือเน้นความเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ให้ดูมุมปากคนไข้ถูกยกขึ้นร่องแก้มดูตื้นขึ้น ใต้ตาเต็มขึ้น เวลายิ้มไม่มีก้อนด้วย เมื่อเทียบกับหน้าข้างที่เรายังไม่ทำ จะเห็นว่าหน้าข้างนี้นะคะ ผิวจะยังไม่ตึง ผิวจะยังไม่ firm ที่อทิตาคลินิกนะคะ ในโปรแกรมร้อยไหมปรับแต่งโครงสร้างหน้าของเราเนี่ย ไหมของเราเป็นตัวพรีเมียม จะกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจน ในชั้นผิวหนังที่เราทำไว้นะคะ ผิวคนไข้ก็จะตึง firm กระชับ ทำให้เห็นความละเอียดของผิว จะเห็นว่า texture ของผิวค่ะข้างนี้ เทียบกับผิวข้างนี้ จะเห็นว่าผิวข้างนี้รูขุมขนกระชับขึ้น ผิวตึงใสขึ้น ถูกไหมคะคนไข้
ต้องค่ะ
แล้วก็พวกริ้วรอยร่องลึกก็ตื้นขึ้นด้วย และเพื่อความ firm ความเป๊ะที่ดูสวยขึ้น เราสามารถเติมฟิลเลอร์เข้าไปบริเวณที่เป็นริ้วรอยตื้นๆได้อีกนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าสวยเติมเพิ่มได้ ในงานผิวนะคะ เราใช้ฟิลเลอร์เพื่อเติมเต็มผิวทำให้ผิวดูตื้นขึ้น แล้วก็ในงานร่องลึกใต้ตา แล้วก็ผิวริ้วรอยใต้ตา หมอทำการเติมฟิลเลอร์ใต้ตาให้กับคนไข้เพิ่มไปด้วย จะเห็นว่าหลังจากฉีดฟิลเลอร์เสร็จไม่มีบวมเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีก้อนใต้ตา ลองยิ้มให้เพื่อนๆทางบ้านดู เห็นไหมคะ ไม่มีก้อนใต้ตา ข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ทำนะคะ เห็นความแตกต่างชัดนะคะ แล้วก็ให้ดูงานผิวของคนไข้ค่ะ ผิวข้างนี้นะคะ ตึงขึ้น เมื่อพอผิวตึงขึ้น ในกลุ่มของริ้วรอยตื้นๆ รูขุมขนที่ดูกว้าง รูขุมขนจะดูเล็กลง ผิวที่เป็นริ้วเล็กๆ ก็จะถูกดึงให้ตึงขึ้น ริ้วรอยเล็กๆของคนไข้อะค่ะ ก็จะหายไป และในการวางแนวของการดึงยกหน้า ด้วยประสบการณ์นะคะ หมอทำงานมากกว่า สิบแปด ปีแล้วนะคะ รวมถึงเป็นอาจารย์ในเรื่องของการร้อยไหมปรับแต่งโครงสร้างหน้า เป็นอาจารย์ด้านปรับแต่งใบหน้าโดยตรง ก็ปรับแต่งให้ตามแบบที่คนไข้ต้องการได้เลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยในโปรแกรมการรักษานะคะ เรามีของแถมด้วย และเราก็มีราคาพิเศษให้กับสมาชิกนะคะ ใครที่คุม budget คุมค่าใช้จ่ายไว้ให้แจ้งได้เลยนะคะว่าในงบที่เรามีจำกัดค่ะ เราต้องการปรับแต่งจุดใดได้บ้างนะคะ หมอจะให้คำแนะนำถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ให้คำแนะนำแบบตรงจุดแม่นยำแล้วก็ลดราคาพิเศษด้วยวันนี้ลดเยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะมากค่ะคุณหมอ
ค่ะ เพื่อนๆทางบ้านนะคะ ที่กำลังกังวลใจว่ามีปัญหาหน้าหย่อนคล้อย อยากปรับแต่งโครงสร้างหน้า อยากเสริมสวย อยากเริ่มเข้ามาดูแลตัวเอง มันไม่สายไปนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเราสามารถเริ่มดูแลตัวเองได้ตั้งแต่อายุยังน้อยด้วย มันก็ไม่ได้เร็วเกินไป ในปัจจุบันเนี่ยวัยรุ่นเริ่มดูแลตัวเองกันมากขึ้นแล้วนะคะ และถ้าใครที่อายุเยอะคิดว่าช้าไปไม่ช้าไปค่ะ การรักษาสามารถทำได้นะคะ แล้วก็หลังทำการรักษาเห็นว่าไม่มีรอยบวมรอยเขียวรอยช้ำเลยเห็นไหมคะ จะมีแค่รอยยาชาเล็กน้อยเท่านั้น หันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดู ไม่มีรอยเข็มเลยนะคะ ทั่วๆไปจะมีแค่รอยยาชานะคะ รอยเขียวรอยช้ำรอยยาชาพวกนี้สามารถตบแป้งแต่งหน้าปิดได้เลย หลังทำเสร็จไม่มีรอยแผลใดๆบนหน้าไม่มีรอยบวม เห็นไหมคะว่าการฉีดฟิลเลอร์ การร้อยไหม แล้วก็การทำโบท็อกซ์การดูแลเรื่องงานผิวสามารถทำการรักษาในวันเดียวกันได้ ไม่อันตรายไม่ได้น่ากลัว confirm โดยคนไข้บอกเพื่อนๆอีกรอบ
Confirm ค่ะ
ค่ะ ใครที่สนใจนะคะเข้ามาปรึกษาได้นะคะ ที่อทิตาคลินิกนะคะ วันนี้หมอกับคนไข้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ